ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่นี่จังหวัดบึงกาฬครับ ขณะนี้ สิบสี่นาฬิกาสิบนาทีนะครับ ที่บึงกาฬอากาศร้อนมากครับ อุณหภูมิขณะนี้อยู่ที่ สามสิบสี่ องศา อ่า ก็จะพาท่านมาสังเกตลักษณะการให้น้ำในกรณีที่แดดเปรี้ยงๆอากาศร้อนๆนี่ครับ ว่าจะมีผลกระทบใดๆต่อทุเรียนหรือไม่ อ่า สำหรับทุเรียนของเรานั้นต้นที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้อายุ ห้า ปีแล้วนะครับ เราได้ทำการให้น้ำมาตั้งแต่ช่วงเช้านะครับ สลับกันนะครับ ให้ต้นนั้นบ้าง ให้ต้นนี้บ้าง อ่า ทำไมเราจึงให้น้ำในช่วงที่แดดเปรี้ยงๆอย่างนี้ จุดประสงค์ในการให้น้ำในช่วงที่อากาศร้อนอบอ้าวอย่างนี้นะครับ อ่า เราต้องการที่จะปรับลดอุณหภูมิให้เย็นลงนะครับ แต่ว่า อ่า บ่ายๆอย่างนี้ไม่น่าจะเป็นช่วงที่ อ่า ต้นไม้ดูดลำเลียงน้ำขึ้นไปใช้ เนื่องจากว่าอากาศร้อนปากใบเขาปิดแล้วเรียบร้อย ดังนั้นการให้น้ำในช่วงบ่ายอย่างนี้ก็เพื่อที่จะลดอุณหภูมิอย่างที่กล่าวมา ไม่ให้อากาศร้อนจนเกินไป ไม่ให้ต้นไม้เขาเกิดความเครียดนะครับ อ่า ต้นที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้เป็นการปลูกคู่นะครับ อ่า ต้นนี้จะเป็นหมอนทอง อ่า ต้นนี้ก็จะเป็น มูซันคิงนะครับ แล้วก็กำลังออกดอกอยู่ประมาณ สองสาม พวง เป็นดอกปีแรกครับ มูซันคิงนะครับ เราก็ปล่อยให้เขาออกไปนี่ครับ เขากำลังแตกยอดอ่อนออกมาอย่างนี้ อ่า การให้เนี่ยน้ำเนี่ยเราให้เป็นวงกว้างเลยนะครับ ให้เลยทรงพุ่มมาได้ยิ่งดีครับ เพราะว่าบริเวณ <coughs> บริเวณนอกทรงพุ่มนี่เป็นบริเวณที่ดินเขาจะแห้งได้รับแดดเต็มที่นะครับ เราให้น้ำเป็นวงกว้างไว้เลยนะครับ ข้อดีก็คือจะทำให้ อ่า ต้นทุเรียนของเขาไม่ร้อนจนเกินไปนะครับ ตอนเช้าๆมาใบเขาก็พอดูได้นะครับ ไม่ถึงขนาดเปล่งปลั่ง อ่า เนื่องจากว่าอากาศมันแห้งณขณะนี้นี่ การที่ต้นไม้เขาจะสดชื่นนั้นก็ น้อยลงนะครับ ส่วนต้นนี้นะครับ ดูสภาพดินนะขณะนี้ สิบสี่ นาฬิกานี่ดูสภาพดินแห้งแบบนี้นะครับ เราก็จะทำการสปริงเกอร์น้ำให้กับต้นต้นนี้ในอีก อ่า สองสาม นาทีข้างหน้านี่นะครับ เนื่องจากว่า อ่า เขา อ่า ได้รับความร้อนนะครับ แล้วก็ต้นนี้เขาก็กำลังออกดอก อ่า เป็นปีแรกนะครับ หมอนทองออกดอกมา สองสาม สองสามกิ่งนะครับ เราก็ทดลองเก็บไว้ก่อน นี่ครับสภาพดอกของเขา เราก็จะไม่มีการหยุดน้ำหรืออดน้ำนะครับ สำหรับดอกรุ่นนี้ ดังนั้นเขาจึงออกมาในลักษณะ อ่า มีทั้งดอก มีทั้งใบผสมผสานกันไปนะครับ เราก็ปล่อยไปครับ อ่า ส่วนดอกบานนั้นเมื่อคืนมีบานมาสองดอกนะครับ เดี๋ยวเย็นนี้ก็น่าจะมีการทยอยบานอีกประมาณหนึ่งดอก สองดอกนะครับ สำหรับต้นนี้เราก็จะมีการ ช่วยผสมเกสรในตอนกลางคืนนะครับ อย่างน้อยก็จะเป็นการทดลองเป็นการเรียนรู้ไปในตัว โอเคครับคลิปนี้เจอกันเท่านี้สวัสดีครับ